สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับอ่ะอะไรเนี่ย Genshin Impact โอเคนะทุกคนนะ เออ ตอนนี้ผมเลเวลประมาณสิบเท่าไหร่เนี่ย ดูยังไงเอ่ย Adventure Rank สิบเอ็ด นะครับ ทุกคน สิบเอ็ด อยู่เลยนะ เล่นมาหลายตอนแล้วอ่ะ เออ หลายคนเขาบอกว่าเอ้ยพี่ต้องเพิ่ม rank หน่อยนะ เพิ่ม rank หน่อย เพราะว่ามัวแต่ไปเดินแบบเก็บของอยู่เรื่อยเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบเพิ่ม rank ครับ ทีนี้มันก็เลยไม่ปลดล็อกระบบอะนะ เออ ระบบหลายอย่างมันเลยไม่ปลดล็อกครับทุกคนครับ วิธีการเพิ่ม rank ที่ดีที่สุดนะทุกคนก็คือทำ quest ครับ ให้เกลี้ยงนะ ให้เกลี้ยงครับ ตอนนี้เรามี quest หลักเต็มไปหมดเลย ที่ไม่ได้ทำครับ เพราะว่ามัวแต่ไปไปเล่นนะทุกคนนะ อ่ะ เราไปเก็บตัวนี้ก่อนครับ Anemo Sigil ครับ คือระบบเรายังเปิดไม่ครบไงทุกคน แล้วก็คนอื่นเขาบอกว่า เอ้ยแป๊บเดียวก็เลเวลยี่สิบครับ แป๊บเดียวก็เลเวลยี่สิบ แต่ว่าของเรานี่มันหลายแป๊บละ <laughs> มันไม่ยี่สิบนาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติม quest นิดนึง เติม quest นิดนึง
見ろ、あそこに今までと違うショップがあるぞ。
มาโจรี่นะครับทุกคนครับ
何売ってるのか見。
なあ、聞いたことあるかい？
กีคากโตนารุกะนะ โอ้ มันมี
いらっしゃい。ここのお宝はすべて一点物ですよ。
สมบัตินะ ที่หายากซ่อนอยู่นะทุกคนนะ
見たことないものがたくさん。
โอ้โห แต่ว่ามันไม่มีอะไรที่ไพมอนอ่าไม่รู้จักหรอกนะ
もちろんですよ。
<laughs> แต่ว่ามันมีไอเทมอ่าที่หายากอยู่นะเออ
どれもこれも冒険者たちが世界各地から見つけてきた珍品ですから。どうですか？
มันต้องสุดยอดแน่ๆเลย
そんなことないですよ。そうだ、言い忘れてました。
Good for good
ここ は物々工。
more except here นะเขาก็บอกให้เราไปหา Anemo Sigil ครับเออ to decorate with it
私、最近特殊な工芸品を作ろうと思ってて。でもその装飾に大量の風の印が必要なんです。
มันคืออะไรวะ Anemo Sigil ครับ
風の印を持ってますか？
What are those ครับเออมันคืออะไรอ่ะ
一種の印ですよ。
มันคล้ายๆกับ seal หรือว่า Ember หรือว่าสัญลักษณ์อะไรที่เป็นของ
風神は認めた冒険者にそれを送るんです。
Anemo Archon นะครับ ก็คือพระเจ้า พระเจ้า Anemo Archon หมายถึงพระเจ้าครับของเกมนี้นะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันเจ็ดตนนั่นแหละนะทุกคนนะ Anemo ก็คือสายลมครับ เออ พระเจ้าแห่งสายลมนะ สัญลักษณ์อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับพระเจ้าแห่งสายลม อ่ะเราลองดูซิว่าของเรามีอะไรบ้างครับ
風の印をお持ちなら店の
นี่ไง ไอ้พวกนี้ไง ทุกคนเห็นไหม เออ เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นเหมือนเหรียญอะไรสักอย่างมาแบบนี้ครับ ซึ่งเรามีอยู่สามร้อยหกสิบแล้วนะ เอามาซื้อนะ เอามาซื้อของเขานะ ไม่ใช่ว่าเอามาทำนะทุกคนนะ เออ แต่ว่าเราซื้อตัวนี้นะครับ ราคาสองร้อยยี่สิบห้านะ เรา sigil สัญลักษณ์ตัวนี้ครับ เราหามาได้จากใน map หรือว่าจากทำ quest จากอะไรเนี่ย เสร็จแล้วมาซื้อของพวกนี้ได้ครับ มันมีจำจำกัดนะครับ อย่างเนี้ยแลกได้แค่ครั้งเดียวนะทุกคนนะ ก็จะได้เหมือนเหมือนอุปกรณ์เป็นดาบมาครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ไป craft เป็นอาวุธได้นะทุกคนนะ แต่ว่าเรามีดาบสี่ดาวอยู่แล้วครับ เราก็ไม่สนใจแล้วนะ เราไม่ craft ครับ อ่า อย่างพวกนี้นะทุกคนนะ ได้จากการลงโดเมนนะครับ แต่นี่เรายังลงโดเมนไม่ได้นะ น่าจะเป็นของที่เอามาใช้ประโยชน์ในการ craft หรืออะไรสักอย่างล่ะ ผมว่านะ Weapon นี่ไงเห็นไหมมันน่าเป็นของเอามาใช้ craft ครับ อันนี้ไว้ใช้เพิ่มเลเวลนะครับ ตัวละครนะเนาะ โอเค เข้าใจละ
風の印はモンドのいろんな場所に出現しますから、足りないと思ったら探してみるといいですね。
พวกนี้เอาไว้ใช้ประดับอย่างเดียวเหรอนะ
そうそう。風神からの贈り物なのに。
แต่มันดูสวยงามมากกว่าที่จะเป็นของขวัญจากเทพอนิโมเลยนะ
鋭いですね。
<laughs> เธอรู้จนได้เหรอสินะเนี่ยโอ้โหแสดงว่ามันมีประโยชน์มากกว่านั้นครับ
説明するとかなり複雑になっちゃうので、装飾といった方が分かりやすいかなって。風の印を使うと決めたのにはちゃんと理由がありますよ。
เขาเอาไปใช้เป็นส่วนผสมทำอะไรบางอย่างครับเออมันเอามันเก็บไอ้สัญลักษณ์เนี่ยเอาไปใช้สร้างอะไรบางอย่างนะเราอยากดูจังเลยว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ
でも、すごい気になってきた。
未知の要素があった方がドキドキするでしょ。またいらっしゃい。次は風の、それと
เขาก็บอกว่าเอา Anemo Sigil มาให้เขาเยอะๆแล้วเขาก็จะสร้างของขึ้นมานะ
何 か珍しい宝物を見つけた時もぜひここに持ってきてください。
เสร็จแล้วพอเขาสร้างของเสร็จมาแล้วเราก็สามารถมาดูได้ครับว่ามันจะสร้างออกมาเป็นอะไรนะครับทุกคนครับโอเคจบ quest ไปหนึ่ง quest แล้วเราก็จะได้รางวัลมา
あれは、ジン団長だよな。
ฮะนั่นจีนไม่ใช่เหรอ
誰かと話してるみたいだ。
ดูเหมือนว่าเธอกำลังคุยอยู่กับใครบางคนนั่นน่ะ
話が終わったら挨拶しとくか？
เรารอให้เธอคุยเสร็จแล้วเราค่อยเอ่อเข้าไปสวัสดีดีไหม
それが我々の立場だ。
อนาตาเซียนะครับเธอมีธุระอะไรกันแน่นะ
直ちに風魔竜を滅ぼすことができないのなら、モンドの防衛をファデュイに渡した方が良いかと。
ถ้าเธอไม่มีปัญญาที่จะปกป้องภัยจาก Storm Terror แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของฟาตุยดีกว่าไหมนะ
モンドの竜災はなんとかなる。
อ๋อนี่เป็นอีกพวกหนึ่งครับคือพวกฟาตุยนะน่าจะเป็นแบบเหมือนมีกองกำลังหลายกองนะในเมืองนี้นะเออเราจะจัดการปัญหาของเจ้าพวกมังกรนี่เองนะฮึนะ
我々があのけだものを。
けだもの？
ปีศาจอย่างนั้นเหรอนะ
おや、代理団長殿は違うとでも？
ใช่แล้วเธอมีปัญหาอะไรล่ะนะฮึ
貴国の外交官には
คือพวกจีนเนี่ย
もう少しまともな態度を示していただきたい。
พยายามที่จะปกป้องเมืองแล้วก็ดูแลพวก Storm Terror ไปด้วยนะเพราะว่ามันเป็นเคยเป็น guardian ของเมืองอ่ะเออเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะแต่ว่าคนอื่นมองมันว่าเป็นแค่ปีศาจตัวหนึ่งนะทุกคนนะ
モンドの四風守護、その一つを処理したいだと。
เธอหมายความว่ายังไงที่จะว่าอ๋อที่จะจัดการมันอ่ะฮะมันคือหนึ่งใน Four of Wind ของมอนสเตดเลยนะ
セピロス騎士の前でそういうざれ言はやめていただきたい。
ฉันไม่ปล่อยให้เรื่องไร้สาระนี่เกิดขึ้นต่อหน้า Knight of Favonius หรอกนะ
ざれ言などめっそうもない。
พวกเธอนี่มันตลกจริงๆนะ
よかろう。今日の協議はここまでだ。
ถ้างั้นเราก็คุยกันพอแล้วล่ะ
今回の成果は双方が誠実に建設的な意見を交わした。それでいいかな。
ถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็นะ งั้นข้อตกลงของเราจะเป็นยังไงล่ะ
事実通りに記録させてもらう。
เอ๊ะ
まあ、
อ๋อ
おかえり。
พวกเธอมาแล้วเหรอ
協力ありがとう。
ขอบคุณที่ช่วยเรานะ
おかげで、モンド周辺の元素循環は
ตอนนี้เอ่อ
やっと落ち着いた。
คลื่นลมนั้นกลับมาสงบแล้วล่ะนะ
風魔竜の襲撃による余波も
หลังจากที่ Storm Terror โจมตีเนี่ย
一段落ついた。しかし、使節団側の圧力はもう無視できないほど大きくなっている。
แต่ว่าตอนนี้ปัญหามันเริ่มจะบานปลายแล้วล่ะนะ
使節団？
บานปลายอย่างนั้นเหรอ
外交の使節団か。リーウェ港から？それとも稲妻城から？
スネージナヤ。七神の中で標準を祀る国家からだ。
พวกสเนนายาพวกเขาเอ่อเลือกที่จะบูชาเทพเจ้าแห่งไครโยนะ God of Cryo เหรอ ไครโออ่ะ
その死者には名前があってだな。
พวกเขาเอ่อใช้ชื่อว่าฟาตุยนะ
ファデュイ。聞いたことはあるか？
เออ
ああ、
อ๋อหมายถึงว่าเป็นพวกที่มาจากอีกเมืองนึงเหรอครับทุกคน
ファデュイか。聞いたことあるぞ。
โอ้ พวกนั้นเองเหรอ พวกนั้นดังมากเลยนะนะ
でも、あまりいいイメージはないな。
อ๋อ ตอนนี้ทั่วโลกกำลังจับจ้องมาที่เมืองของเรานะเพราะเมืองของเรามีปัญหาอยู่เมืองเดียวนะ
風魔竜を殺すことが正しいと私は思わない。
โอ้ ฉันไม่คิดว่าการฆ่า Storm Terror นะเป็นสิ่งที่จะถูกต้องนะ
それに氷の神が率いるファデュイは
แต่ว่า
風神眷属の力を望んでいる。
ไครโอก็อดฟาตุยเนี่ยต้องการที่จะครอบครองพลังของพระเจ้าอาอนิโมนะเออพยายามที่จะ buff buff พระเจ้าอนิโมลง
それが見え見えなんだ。
ฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นแน่นอนนะ
どうかしたか？
มีปัญหาอะไรเหรอ ฉันมีอะไรบางอย่างจะให้ดูนะ
ああ、
งั้นเรากลับไปที่
騎士団本部に戻ろう。
ศูนย์บัญชาการดีกว่า
こんなところで
นะ
大事な話をすべきではないな。
เราควรจะไปคุยเรื่องธุระสำคัญในนั้นอ่ะนอกจากจะมีปัญหา
モンドと冬の国は同じく
ทั่วไปแล้วนะทุกคนนะ
七国の一つだ。
มันก็ยังมีปัญหาการเมืองขึ้นมาแทรกอีกนะทุกคนนะงั้นเราต้องรีบเดินทางไปครับอ่ะเขาบอกว่าให้เข้าประตูนี้ไปครับ
モンドは独立した城で、どの国にも属さない。これはある力が含まれた結晶だ。
อ่ะอ๋อนี่ไงที่เราเก็บมาได้ตั้งแต่ตอนแรกครับ
リサ、
โอ้
これの構造分析を頼めるか？
ลิซ่า เธอรู้ไหมว่านี่มันคืออะไรอะนะฮะ
ええ、ちょっと確認するわね。
โอ้ไหนขอดูหน่อยสิ แวบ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 
結晶の中に
เฮ้ยนี่มันผลทับทิมนี่นานะมันอร่อยมากเลยนะ
汚れた不純物があるわ。でも、これ以上は。
เออ เราน่าจะเอามาแบ่งกันกินเออจริงๆแล้วเขาบอกว่ามันเป็นคริสตัลอะไรสักอย่างครับที่มันดูแปลกประหลาดมาก
ごめんなさい。今はまだ結論を出せないわ。
อ่าฉันต้องเอามันไปวิเคราะห์หน่อยนะ
少し時間をちょうだい。
ต้องให้เวลาฉันหน่อย
禁書エリアで資料を探してくるから。
รู้หรือเปล่าล่ะ
ああ、ではリサ、
ได้เลยลิซ่า
その研究は任せた。
ฉันจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเธอนะ
ええ、何か進展があったら
เข้าใจแล้วล่ะ นะเออลิซ่านี่ชอบอ่าให้มีคนมาขอร้องให้ช่วยครับ
みんなに知らせるわね。
เออ เหมือนเขาภูมิใจในตัวเองมากนะทุกคนนะ
まあ、あまり古代の文献には期待しないで。それに、いった。
เอ้า เป็นอะไรอ่ะ โอ้ นี่ฉันจะเจ็บปวดเหลือเกิน
結晶の中の不純物に近づくと
โอ้เจ้า
痛みが。
คริสตัลนี่อยู่ใกล้ไม่ได้นะ มันทำให้เราบาดเจ็บ
なるほど。これは神の目との相互排除ね。この汚れの力は私たちの体内にある元素の力と相殺し合うの。
อ๋อมันทำให้เอ่อเกิดการแปดเปื้อนในระดับ element นะ ในตัวของคนที่เข้าไปใกล้มันนะเนี่ย
でもおかしいわ。
เออ แต่ทำไมเราถึงไม่เป็นล่ะ
あなたも元素の力を使いこなせるのに
ฮะ เออทำไมเราถึงถือมันเดินไปเดินมาได้เพราะว่าเราไม่ได้มาจากโลกนี้ครับ
影響を受けないのね。とにかくこの結晶は可愛い子ちゃんに持っていてもらおうかしら。私たちが持っていても痛みが増すだけですもの。
เรื่องของเรื่องอ่ะ อ๋อ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะเป็นคนเก็บมันไว้เอง
不思議な現象だ。
ไม่ต้องห่วง เพราะว่าฉันถือมันแล้วฉันไม่เป็นไรเหรอนะ ฉันมาจากโลกอื่นไม่ใช่จากโลกนี้
これら君自身の特殊性について何か心当たりは？
เธอรู้ไหมว่าทำไมอ๋อมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอ special กว่าคนอื่นเนี่ย
そうだろうと思った。
รู้สิก็ฉันมาจากโลกอื่นไงก็บอกไปสิ เออ ฉันตกมาจากท้องฟ้า เออ
では
ไม่ยอมบอกรายละเอียดให้กับคนอื่นรู้นะ
無理な願いではあるが、
อ๋อ ฉันมีบางอย่างที่จะขอร้องเธอนะ
セピロス騎士団の栄誉騎士の爵位と代理団長の感謝の気持ちを受け取ってくれ。
ช่วยรับเอ่อฉายาไนท์ไปอย่างนั้นเหรอ เราจะได้เป็นอัศวินของที่นี่เหรอหึ
セピロス騎士団の栄誉騎士？
เราเป็น honorary knight ของฟาวิเนียสเหรอ ตอนนี้เราได้ตำแหน่งมาแล้วเหรอ
それからこの謎の答えを探すのに
ใช่
もう一度力を貸してほしい。
เราขอร้องให้เธอช่วยสนับสนุนเราในการหาปริศนานี้นะ
風魔竜の暴走、変わった結晶、
Storm Terror นะ แล้วก็คริสตัลแปลกๆนะแล้วก็
その答えはきっとモンドの平和とも関係があると思う。
ทำให้มอนสเตดนี่เสียสมดุลนะ
真実にたどり着けるように。か何か新しい発見があったらここに来てくれ。
เราต้องการที่จะตามหาความจริงนะ ช่วยกลับมาที่นี่ถ้าถ้าเธอรู้เบาะแสบางอย่าง อ่ะ ผ่าน quest ไปแล้วครับ เราคุยกับจีนได้นะทุกคนนะ
風魔竜の剣には
Unexpected Enchanter Talk to Paimon อ่ะ ให้มาคุยกับไพมอน
さっき言わなかったことがあるよな。
เอ้ย มีบางอย่างที่เธอไม่ได้บอกพวกนั้นนะ รู้หรือเปล่านะ เรื่องที่เธอมาจากต่างดาวไงมังกรคริสตัล
あの時オイラたちが見たのは
ไม่ใช่อ่า
竜と結晶の他に。
บางอย่างที่เราเจอนะ ใช่แล้ว อ๋อ เราเจอไอ้คนนั้นไง ฉันไม่คิดว่าเขาเป็นคนร้ายนะ คือเราเจอเทพครับ เทพที่จำแลงมาในร่างคนครับ ที่มันคุยอยู่กับมังกรน่ะ มันชื่ออะไรนะเวนดี้ใช่ไหม เวนตี้อะ
ああ、やっぱり覚えてたんだな。
ใช่แล้วเธอจำเขาได้เออไอคนที่ใส่ชุดสีฟ้าฟ้าไอ้สีฟ้าแล้วบ้าอะไรสีเขียวอะเออ
あの緑の野郎。下にいるあの人と同じくらい。
เขาหน้าตาเหมือนคนคนนั้นเลยอะเฮ้ย ก็มันอยู่นั่นแหละ ใช่แล้วมันคือไอหมอนั่นเลย ตามมันเร็ว รีบตามไปครับ มันคือไอตัวนี้แหละ
緑のやついなくなったな。
เฮ้ยเขาหายไปแล้วอะ
元素資格で手がかりを探そう。
เราต้องใช้ Elemental Sign นะในการตามหาเขาแกะรอยเหรอ อ่าฮะต้องมีระบบแกะรอยครับอ๋อมองหาฟุตปรินท์ครับทุกคนครับอันนี้ ทำตัวเหมือน Witcher แล้วเรามาแนว Witcher แล้วครับทุกคนครับ วิ่งตามรอยเท้าไปครับ เลี้ยวซ้ายครับ ตรงอ๋ออ๋ออ๋อตรงมาตรงนี้แล้วหายว่ะ ออกไปทางนู้นครับไปทางนู้นยังไม่หายยังไม่หาย ไปทางนี้ครับไปทางนี้ครับ เฮ้ยเราวิ่งกลับมาที่เดิมมาเนี่ย เหมือนจะกลับมาที่เดิมเลย
足跡が壁際で消えてるな。
เอ้ยทำไมเขา หายไปที่ในผนังนะเขาไต่ผนังขึ้นไปหรือเปล่าเนี่ย
ここから上に登ったのか？
โอ้โหผนังสูงมากเรารีบตามเข้าไปดีกว่า ไม่ต้องห่วง stamina เรายาวแล้วครับทุกคนเราไปเปิดแผนที่มาเยอะนะ นี่มันหนีไปทางนี้ ขึ้นข้างบนครับ ขึ้นข้างบนต่อไปครับขึ้นข้างบนต่อไปครับ ไปทางนี้ต่อครับ อ่ะเลเวลสิบสองละยังไม่อะไรเลย เลเวลสิบสองละ Follow the green guy เจอแล้วเหรอ อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น อยู่ต่อหน้าทหารเลยทุกคน เฮ้ยโดนล้อมว่ะทุกคนโดนล้อมว่ะ อ๋อไม่ใช่มาล้อมครับมันมาเล่นเพลงให้ทุกคนฟัง อ่ะแล้วแล้วไม่มีเพลงนะทุกคนนะเพราะว่าเราปิด บี เอ็ม จี ไว้ ไอ้บ้าเราก็ตั้งใจฟังว่ามันเล่นเพลงอะไรอยู่ <laughs>
僕が話すは古の始まり。神々がまだ大地を歩く時代の物語。
อ๋อนี่เขามาร้องเพลงเล่าเป็นนิทานให้คนฟังครับทุกคนครับ
天空の竜が空から降り立ち、
เออเคยมีมังกรอยู่นะ
世界のよろずに好奇を抱く。
ซึ่งเป็นมาจากสวรรค์ครับ
竜は自ら答えを探し、
ให้ถือกำเนิดมังกรขึ้นมานะ
雑然とした世に目を回す。
風の歌い手が琴をつまびき、
ดูครับ
天空のライアーが
เห็นไหม
それに応えた。
อันนี้คือเทพเจ้านะทุกคนเห็นไหมตรงกลางนี่คือเทพเจ้านะก็คือ
竜は好機に駆られし幼子で、過去の苦悩を忘却せしと
เทพแห่งสายลมครับเวนดี้จริงๆแล้วมันคือเทพแห่งสายลมจำแลงมานะทุกคนนะ
偽証しただけ。それは歌に耳を傾け、
แล้วก็ชี้นำมวลมนุษย์ด้วยการใช้กวีนะในการชี้นำมนุษย์ครับ
歌をそらんずる。万物に己が心を理解させるために。
แล้วเขาก็มีมังกรสุดรักอยู่ตัวหนึ่งนะ
歌い手と竜は伝説となり、暗黒の時代がやがて始まる。獅子の牙は朽ち、鷹の旗は落ち、一頭の悪竜が門路に迫る。
โอ้ทำไมมังกรมันกลายเป็นปีศาจไปอย่างนั้นล่ะ
大聖堂は真紅の影に包まれ、ため息は詩人によって再び歌となった。天空の竜が召喚に応じ、
อ๋อมันมีมังกรดีกับมังกรชั่วครับทุกคนครับมันสู้กันนะ
暴風の中、悪竜と殺戮に舞う。天空の竜は
โลหิตของมังกรปีศาจทำให้มังกรฟ้านั้นหลับไหล
悪竜の毒血を飲み眠りに満ちる。よみがえりし時、知る者は誰一人いない。今の人々はなぜ我を嫌う。
แต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็พบว่าเหล่ามนุษย์นั้นเกลียดกลัวมังกร
天空のライアーは答えず。怒りと悲しみ、命と毒が涙となって、竜の目尻から流れる粒となる。歌は沈黙し、腐敗は進み、天空のライアーは話せなくなった。
โอ้นี่มันหยดน้ำตาจากมังกรไอ้ผลึกนี่คือหยดน้ำตามาจากมังกรที่เศร้าใจครับที่ถูกมนุษย์ทอดทิ้ง
おや、君たちは。
เขาอุตส่าห์เสียสละไปต่อสู้กับมังกรชั่วร้ายจนได้รับบาดเจ็บแต่มนุษย์กับกับกลัวมังกรนะทุกคนนะแล้วก็ทอดทิ้งมังกรทำให้มังกรนั้นเศร้าใจแล้วก็คิดแค้นมนุษย์โอ้นี่พวกเธอ
ふん。
ใช่แล้ว
あ、あの時トワリンを驚かした人たちだ。
โอ้ยที่ทำให้ดารินตกใจแล้วก็หนีไปนี่นะมันรู้จักชื่อมังกรด้วยเออนั่นคือชื่อมังกรนี่เราจำได้เออ
トワリン？ああ、
อ้า
思い出したぞ。
แต่ว่าผู้คนเรียกเขาว่าสตอร์มเทอร์เลอร์นะทำไมเธอถึงเรียกชื่อเขาล่ะ
でも普通の人はなんで名前を。仲いいのか？
สนิทกันเหรอ
さあね。
อ๋อใช่แล้วสนิทกันมากเพราะฉันเป็นคนเลี้ยงมันมาเอง
おい、
โอ้
こいつなんか怪しいぞ。
ขอถามดีกว่าว่าคุณคือใคร
僕は吟遊詩人、
ขออภัยคุณคือใคร
ウェンティさ。
เวนติเวนตินะครับเขาชื่ออ่านักกวีเวนตินะทุกคนนะ
もっと正確に言えば、
ไม่ได้อ่านว่าเวนดี้อ่ะ
モンド城で一番愛される吟遊詩人を
นี่ครับ
さんき連続で優勝したウェンティだよ。
เขาบอกว่าเป็นนักกวีที่โด่งดังที่สุดในมอนสเตดเลยนะรู้หรือเปล่านะ
僕に何かご用かな？
เธอต้องการอะไรเหรอ
オイラたちがわかるなら、これ以上説明する必要もないよな。
ได้เราจำได้
もちろん、風魔竜の剣だ。
เธอนั่นแหละเป็นคนยุ่งวุ่นวายกับ Stormterror
うん？
おい、記憶喪失のふりはやめ
เฮ้ยอย่ามาทำไขสือนะ
ろ。あれを見せるか。
เอาให้เขาดูดิเอาให้เขาดูดูดินี่นี่นี่เรามีหลักฐาน
おや、これは。
ฮะนี่
あれ、
เอ้า
結晶が浄化されてる？いつの間
ทำไมมันกลายเป็นสีฟ้าล่ะ เฮ้ย
に？
ทำไมหยดน้ำตาที่เศร้าหมองมันกลายเป็นหยดน้ำตาที่สวยงามเออ
これはトワリンが。
ครั้งล่าสุดที่ดูมันมีแต่ไอปีศาจนะรู้หรือเปล่าดารินเขาเออ
風魔竜が苦しんで流した涙だ。
มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเขานะความรู้สึกที่เศร้าหมองของเขาทำให้เขาต้องหลั่งน้ำตาออกมา
涙？
น้ำตาอย่างนั้นเหรอ
優しい子だったのに、今はこんな風に悲しみ、怒りに満ち溢れている。
โอ้โหดูครับ
僕も涙の結晶を持ってるんだ。浄化をお願いできるかな。
เออพอเราถือไอหยาดน้ำตาของดารินไว้หยาดน้ำตาของดารินมันดันแบบดูครับความเศร้าหมองนั้นกลับหายไปโอ้ my gosh นี่คือพลังของเราที่มาจากโลกอื่นเราสามารถปัดเป่าความชั่วร้ายของมังกรได้
君、本当に不思議な力を持っているんだね。
โอ้ นี่เธอมีพลังวิเศษอย่างนั้นเหรอเนี่ย
君のような人が吟遊詩人の歌に登場させられるのは、
ฉันต้องเอาเอ่อ
ある種の運命だと思ってくれ。
ชื่อเธอเนี่ยเอาไปเขียนลงในบทกวีของฉันซะแล้ว
日向にいれば英雄に、
นะ เออฮีโร่แห่งแสงสว่างผู้จะมาปัดเป่าความชั่วร้ายในเงามืดนะ
日陰にいれば災いに。あ、今は君のために新しい歌を書いている暇ないんだった。
โอ้
たとえトワリンは討伐されずとも、
ฉันขออภัยไม่ใช่ เวลามาแต่งกวีนะ
その生命力はすごい勢いで消耗していっている。
ตอนนี้ดารินเนี่ยกำลังเข้าสู่ขีดอันตรายนะชีวิตของเขากำลังจะหายไปกับพายุ
彼は怒りの中で自分を燃やし尽くそうとしているんだ。
เขากำลังเผาไหม้ตัวเองไปด้วยเปลวไฟแห่งความโกรธแค้นโอ้ฉันรู้สึกเสียใจกับดารินจริงๆนะหรือว่ามีอะไรที่เราช่วยเหลือได้นะอ๋ออันนี้อันนี้เป็นทางการไปนิดนึงเราต้องแบบมีอะไรให้เราช่วยเหลือได้ไหมนะ
涙の結晶を浄化してくれただけでも助かったよ。
ขอบใจมากเลยนะ
本当にありがとう。
ที่เธอช่วยปัดเป่าความชั่วร้ายจากคริสตัลได้นี่ถ้าเธอมาช่วยฉันนี่จะเยี่ยมมากแต่ว่า
でも今は新しい作戦を思いついたんだ。
ฉันมีแผนของฉันแล้วล่ะ
作戦ってなんだ？
ฮะแผนอะไรอย่างนั้นล่ะ
竜の涙を見ていたら、ある故人のことを思い出してね。
พอได้เห็นหยาดน้ำตานี้แล้วฉันก็คิดถึงเพื่อนรักฉันเหลือเกิน
個人？
เพื่อนอย่างนั้นเหรอ
<laughs> それじゃあお先に失礼するよ。
ใช่แล้วล่ะ
おい、どこ行くんだよ。
เธอจะหนีไปไหนล่ะ
モンドの英雄の象徴だよ。またね。
ไปแล้วนะฮีโร่ของมอนสเตด
もう。
どう思う？
เออเออเราต้อง
あいつからしたら
คอยจับตาดูเขาใช่แล้ว
お前も十分変わって、それに
ต้องต้องคอยจับตาดูเขา แต่ว่าเสียงของเขาเนี่ยมันดูคุ้นเคยจังเลยนะ แรม
うん、
นะทุกคน
あいつの声を知って るだって？
level up อีกแล้วนะ
おいらは全然わからなかったけど。
แล้วเราก็ได้หยาดน้ำตาดารินมาครับ
でもあいつ、英雄の象徴って言ってたよな。
แล้วก็มี quest ต่อนะครับ ไปที่วินไลท์นะวินไลท์
それなら知ってるぞ。
เอ้ยแต่ว่ามันมี quest ตั้งเยอะตั้งแยะมากเลยนะ นี่เป็น quest หลักครับ แล้วก็มี quest รองเยอะแยะเลยครับเนี่ยมีสมบัติอะไรไม่รู้อีกเพียบเลยนะ โอเค งั้นเราปิดคลิปกันตรงนี้ก่อนทุกคนนะ
おう、
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
あのすごく目立つ木のことだ。お前もわかるよな。
ไปเจอกันครับ บ๊ายบาย